เอ่อ ก็ ขอให้ ข้อมูลเกี่ยวกับ หัวเรื่องตรงนี้นะก็คือเรื่อง ที่พระเจ้าสอนอะไรนะ ก็คืออย่างที่ ท่านรอง อธิการบดีบอกนะ ว่าพระองค์บอกว่าพระตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ ก็คืออิทัปปัจจตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ นะเพราะนั้นพระองค์ก็จำแนกแจกแจงอะไร แจกแจงธรรมชาตินี่แหละนะ และธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นอะไรตถตาอันเป็นอวิตถตา นะ ตถตาก็คือเป็นเช่นนั้นเองเป็นอวิตถตาคือการไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นและเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ นั้นสิ่งนี้ก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปบาท และพระองค์บอกว่าถ้าจะสรรเสริญของพระองค์เนี่ยให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงเนี่ยก็ให้สรรเสริญว่าพระองค์เนี่ย รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท นะ จริงปฏิจจสมุปบาทนะกับอริยสัจสี่มันก็คือก้อนเดียวกันนะ นั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสายเกิดสายดับคือสมุทัยกับนิโรธ นะ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ปฏิจจสมุปบาทคือการลงรายละเอียดในเรื่องของสมุทัยกับนิโรธ ว่าเหตุเกิดของทุกข์คืออย่างไรเหตุดับของทุกข์คืออย่างไร ทุกข์คืออะไรที่สุดคือความตาย เหตุเกิดของความตายเป็นอย่างไรและเหตุดับของความตายเป็นอย่างไร อย่างนี้ นั้นในตัวปฏิจจะเนี่ย ก็คืออริยสัจสี่ด้วย ที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอเห็น ปฏิจจสมุปบาทแต่ละสายเนี่ยโดยนัยยะอริยสัจสี่เนี่ยก็สามารถหลุดพ้นได้ นั้นปฏิจจสมุปบาทกับอริยสัจสี่ก็จะเชื่อมโยงกัน นะ ทีนี้ เรามาดูว่าจริงๆเนี่ย พวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้นะพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยก็ คงจะทราบ พอสมควรเป็นอย่างดีว่า ผู้เจ้าเนี่ยตรัสรู้อะไรนะและทรงสอนอะไร แต่ทำไม จะต้องมามาสัมมนากันอย่างนี้เพราะว่ามันมีการ อาจจะ ไม่เหมือนกันเมื่อสอนไปแล้ว และเหตุใดมันจึงไม่เหมือนนะก็เลยอยากจะนำเสนอความเหมือนนะว่าเมื่อต่อไปเนี่ยนะเราจะเหมือนได้ยังไงนะ เพราะอาจจะยังไม่เคยมีใครชี้ประเด็นนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะ จะเอาอาจารย์ไหนดีก็เลยบอกว่าไม่เอาอาจารย์ไหนทั้งนั้นเพียงแค่ทุกคนเนี่ยตรงกับพระพุทธเจ้า ศรัทธาพระเจ้าไหมอาตมาเชื่อว่าทุกคนศรัทธา อาคารใหญ่โตที่สร้างมานี้ก็เพราะศรัทธาพระเจ้า นะ เรามาบวชก็เพราะศรัทธาพระเจ้า และเมื่อเราศรัทธาพระเจ้าเนี่ยอย่างเรามาบวชเนี่ยพระเจ้าให้เรียกว่าอะไร พระองค์ตรัสกับวาเสฏฐะกับภารทวาชะ ว่าถ้าเขาถามเธอเนี่ย นะว่าเธอเป็นใคร ให้เราตอบว่าเราเป็นสมณะสักยะปุตติยะ นะ เราเป็นสมณะสักยะปุตติยะพระทุกรูปเนี่ยนะ เป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ นั้นเรามีอาจารย์คนเดียวกันอยู่แล้วมีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดา เพราะนั้นเราเชื่อไหม เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไหม นะ ถ้าเราเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์ นะ เราเชื่อต่อไปไหมว่าพระองค์เนี่ยคำพูดพระองค์เป็นอากาลิโก ถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา นะ ที่พระองค์ตรัสเอาไว้ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะศรัทธาพอไหม นะ เราเชื่อไหมว่าคำพูดที่ออกจากปากของพระองค์เนี่ยไม่มีสมณะเทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างหรือติเตียนได้ นะ เพราะนั้นก็เลยอยากจะนำเสนอพระสูตรสิบพระสูตรนี้ที่ได้รวบรวมมาเนี่ยนะ นั้นถ้าเรามีความเคารพ ในพระตถาคตตรงไปตรงมากับพระองค์ จะไม่มีปัญหาเลย มีข้อขัดแย้งติดขัดถามพระพุทธเจ้า มีอะไรก็ถามพระพุทธเจ้านะ เพราะอะไร เพราะพระองค์เองเนี่ยเป็นผู้บอกเองว่า ให้ศึกษาคำพระองค์ นะ อย่าไปสนใจคำแต่งใหม่ นะ พระองค์บอกว่าสุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน แต่พระเจ้าบอกให้ฟังคำตถาคต นะ ให้เชื่อคำตถาคต นะ บอกสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ศรัทธาไหมล่ะว่าพระเจ้าพูดแค่นี้เชื่อไหม นะ บางทีเนี่ยเราเนี่ยบอกว่าเราศรัทธา แต่เราไม่มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริง พระองค์จึงต้องแสดงลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาตรัสไว้กับภิกษุชื่อสุภูติ นะ ที่ปรารภในการพาภิกษุชื่อสัทธาเข้ามา บอกว่าภิกษุชื่อสัทธาเนี่ยโอ้มีศรัทธานะบวชในธรรมวินัยนี้ พระเจ้าถามแล้วเขามีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาไหม ตรัสไว้สิบเอ็ดประการ นั้นถ้าศรัทธาพระเจ้าจริงต้องฟังพระพุทธเจ้าต้องเป็นผู้ว่าง่ายต้องสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตไม่ใช่ไปสั่งสมสุตตะคำคนอื่น นะ เพราะนั้นลูกศิษย์ภารทวาชะก็ฟังคำสอนภารทวาชะลูกศิษย์ชฎิลสามพี่น้องก็ฟังคำชฎิลสามพี่น้อง ลูกศิษย์ตถาคตต้องฟังคำตถาคตจะไปฟังคำใครใช่ไหม แล้วณวันนี้เราฟังคำตถาคตหรือไม่ นี่แหละ เราตรวจสอบเราเองเรามีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงหรือเปล่าใช่ไหม นั้นตรงนี้ก็ชัดเจนนะ นั่นอย่างที่ ท่านรองอธิการได้เปิดประเด็นไปในเรื่องของใบไม้ ในป่าใบไม้ในกำมือ พระสูตรนี้ค่อนข้างจะเอาไปใช้กันผิดค่อนข้างเยอะ บางทีมีอะไรแปลกๆมาบอกอันเนี้ย ใบไม้นอกกำมือนะไม่ใช่ไม่ใช่ใบไม้ในกำมือแต่จริงๆแล้วพระสูตรนี้ถ้าไปอ่านให้ดี ใบไม้ในกำมือเนี่ยก็คือสิ่งที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้ทั้งหมด นะที่พระองค์สอนนะพระองค์บอกพระองค์ไม่มีอะไรในกำมือที่ปกปิดปิดบังเอาไว้ คลายหมดนะ ความรู้ที่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานไม่มีปกปิดเอาไว้บอกเกลี้ยง แต่ใบไม้นอกกำมือนั้นเป็นเรื่องที่พระองค์เนี่ยรู้ นะ นะพระองค์ตรัสรู้เนี่ยรู้ แต่ไม่เอามาพูดเพราะอะไร เพราะความรู้นั้นไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานมันไม่เป็นประโยชน์ต่อนิพพาน นะพระองค์จึงไม่เอามาพูด ท่านอ่านหนังสือไปเนี่ยต้องเยอะต้องแยะเนี่ยอ่านเสร็จจบเล่มบอกว่าเออทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน หมดเวลาไปหนึ่งปีแล้วไปนั่งอ่านตรงนี้ เสียท่าไปเลยแล้วเกิดตายก่อนล่ะ ตกลงแล้วเลยไม่ได้รู้อริยสัจสี่นะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นคำพูดที่ออกจากปากของพระองค์พระองค์จึงกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ตรัสไว้กับอคิเวสนะบอกอคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆพระองค์ตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในเชื่อไหมล่ะ เชื่อว่าผู้เจ้าตรัสรู้และผู้เจ้าพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว แสดงธรรมก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งประดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อ ไม่ให้พลาด แล้วก็ยังกำชับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เราเนี่ยมีพระบิดาองค์เดียวกันอยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะ ทุกคนเหมือนกัน นะเป็นสมณะสักยปุตยะเป็นพุทธบริษัทเหมือนกันภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเหมือนกัน นะ เราสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้ศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ด้วยพุทธวจนะ คืออะไรคือคำที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง นะอย่าไปเชิดชูคำคนอื่น อย่าไปรักษาข้อวัดของคนอื่นไปรักษาไว้ทำอะไร เราเป็นลูกศิษย์พระเจ้าเราไม่เป็นลูกศิษย์ชฎิลสามพี่น้องเราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นใช่ไหมอย่างเงี้ย นั้นเราก็เลยทำ หลักฐานข้อมูลให้ปรากฏขึ้นมาอย่างเช่นว่าณวันนี้มันมันหาคำพระพุทธเจ้ายากจะหายังไง เราก็เลย เข้าไปในข้อมูลในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่งทุกคนใช้ข้อมูลเดียวกัน มหาจุฬามหามงกุฎเถรสมาคมก็ใช้ฉบับสยามรัฐ แต่ในฉบับสยามรัฐข้อมูลเป็นพุทธวจนะหมดไหมไม่ใช่อีกมีคำแต่งใหม่ มีคำพระพุทธเจ้า มีคำที่อธิบายว่าผู้เจ้าพูดอย่างนี้ขออธิบายว่าอย่างนี้อย่างนี้ เราก็เลยดึงมาเฉพาะคำพระพุทธเจ้า ก็คือ หนังสือเล่มนี้ทั้งหมดจะมีสามสิบสามเล่ม นี่เป็นเล่มแรกที่ที่เสร็จมานะ นั้นเล่มนี้เป็นเล่มที่ใหญ่ที่สุด นะ มีเนื้อหาธรรมมากที่สุด เป็นพุทธวจนะทั้งสิ้น ดึงมาเฉพาะพุทธวจนะ ด้านนี้บาลีด้านนี้ภาษาไทยบาลีไทยบาลีไทยทุกหน้าคู่กันเลยตรวจสอบได้ทันที นะ ใช้ข้อมูล ตัวเดียวคือฉบับสยามรัฐ เพราะเป็นตัวที่เป็นแปลเป็นภาษาไทยครั้งแรกนะเก่าที่สุดแล้วทุกคนใช้ข้อมูลตัวนี้ และข้อมูลตัวนี้ก็ก๊อปมาจากสมัยรัชกาลที่หนึ่งใบลานอักษรขอมปีสองสามสามหนึ่ง ตัวใบลานอักษรขอมรอหนึ่งก็เอามาจากลาวรามัน ลาวรามันประเทศในแถบสุวรรณภูมิก็เอามาจากพระเจ้าโศกมหาราช ดังนั้นนี่คือข้อมูล สองพันห้าร้อย กว่าปี ที่ประเทศเราก็ถืออยู่ เราใช้ข้อมูลนี่แหละมานั่งคุยกัน ใช่ไหมไม่ต้องใช้ข้อมูลอื่นยิงไปที่หลักฐานเดียว แล้วก็ มันจะ จบง่ายนะ นั้นเรายอมรับการตรัสรู้ของพระตถาคต ก็จะไม่มีปัญหาอะไร นะ นั้น ในสิบพระสูตรเนี่ยเราได้รวบรวมเหตุผลที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้ ว่าความสามารถของผู้เจ้าเป็นอย่างไรคำพูดไม่มีผิด นะคำพูดไม่มีการขัดแย้งกัน นะคำพูดเป็นอากาลิโกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด ด้วยคำพูดที่ไม่ขัดแย้งกันเนี่ยพระองค์ใช้เป็น หลักในการตัดสินว่าทำไมเขาจึงขนานนามพระองค์ว่าตถาคตเพราะคำพูดพระองค์ไม่มีการขัดแย้งกัน นะ แล้วก็พระองค์เชิญชวนให้ ฟังคำของพระองค์ นั้น ไม่ต้องสนใจใบไม้นอกกำมือใครบอกใบไม้นอกกำมืออ๋อถูกแล้วนั่นไม่เป็นไปพร้อมเพื่อ มรรคผลนิพพานจึงเป็นใบไม้นอกกำมือเพราะพระองค์บอกเลย แล้วเราก็กำลังเปิดหนังสือตัวใหม่เรื่องของเดรัจฉานวิชานะ ในนี้จะทำไว้ให้หมดว่าเดรัจฉานวิชาคืออะไร และมีข้อมูลผิดไว้ด้วยว่าการปลุกเสกนะการทำน้ำมนต์เดรัจฉานวิชาพวกนี้เกิดมาเมื่อไหร่กี่ร้อยปีมาแล้วทำขึ้นเมื่อไหร่เราจะเอาข้อมูลผิดมาประกบกับพุทธวจนะให้ดูให้เห็นเป็นหลักฐานจะได้เป็น reference เอาไว้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ตรัสอะไรไว้บ้างนะสิบสามพระสูตรตอกย้ำภิกษุห้ามนะ ทำเดรัจฉานวิชาไม่ใช่ และเดรัจฉานวิชาไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์คนละเรื่องกัน และพระอริยะไม่ทำเดรัจฉานวิชาแล้วตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายังเชื่อไหมล่ะว่าคำพุทธเจ้าไม่ผิด ถ้าเขาบอกเขาเป็นพระอริยะแล้วเขาทำเดรัจฉานวิชาเราจะเชื่อเขาหรือเราจะเชื่อพระพุทธเจ้า เราจะเชื่อพระบิดาเราหรือเปล่า เท่านั้นเองเรื่องจะง่ายที่สุดเลย มีความเคารพศรัทธาตรงไปตรงมากับพระตถาคตแล้วทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเราก็จะได้สัจจะความจริง นะ แล้วเราก็ ทำตรงนี้ขึ้นมานะผังภพภูมินะนั้นอย่างสามสิบเอ็ดภพภูมิที่ติดตามวัดต่างๆอันนั้นเป็นคำแต่งใหม่ นี่เราได้ทำมาจากพุทธวจนะล้วนมีพระสูตรบอกให้ทั้งหมดนะมาจากพระสูตรอะไรเล่มข้อหน้าตรวจสอบได้ นะ เพราะนั้น พระเจ้าตรัสไว้สมบูรณ์แล้วเป็นระบบมากเลย นะยิ่งเราเจาะเข้าไปภูมิปัญญาของพระองค์จะเห็นว่าคำพูดพระองค์ไม่มีการขัดแย้งกันนะตรงเป๊ะสวมทับเข้ากันได้พอดีจะตัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตาม นั้นเรากำลังทำข้อมูลขึ้นออกมาเรื่อยๆต่อไปจะทำเรื่องอภิธรรมนะอภิธรรมที่ถูกต้องคืออะไรอย่างนี้ นะเพราะนั้น ทั้งหมดนี้เป็นพุทธวจนะทั้งสิ้นนะก็เลยอยากให้พวกเราเนี่ยมีความเคารพความศรัทธาในพระศาสดาของเราจริงๆแล้วก็กลับไปใช้คำของพระองค์และทุกอย่างจะเรียบร้อย
พระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ